สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่สวนยางเหมือนเดิมครับ กรีดยางเพิ่งเสร็จนะครับ ร้อน วันนี้ก็มากรีดยางคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ น่าจะร้อนนะครับ ไก่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็จะทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ กรีดยางหาตังค์มาใช้นะครับ เก็บตังค์ไว้เยอะๆครับ วันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ แต่หนาวอยู่ ไม่เหมือนเมื่อวานนี้กับเมื่อซืนนั้นครับ วันก่อนนั้นครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ เพื่อจะมีรายได้บ้าง นี่ก็ตี 5 40 กว่านะครับ 40 กว่านาทีแล้ว ใกล้จะสว่างแล้วนะครับ ใกล้จะ 6 โมงแล้ว พระจะเตรียมบิณฑบาตแล้วครับ แล้วผมก็จะไปลงคลิปนี้ก็จะไปเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟัน ไปใส่บาตรตอนเช้านะครับ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์ให้อยู่ครับ เดี๋ยวจะไปซื้อสังฆทานก่อนนะครับ เพราะว่าจะไปรดน้ำมนต์ตั้งนานแล้วครับ ก็รอตังค์ รอมีตังค์ขายยางก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ก็ ก็จะใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุดนะครับ เราทำของเราไป เผื่อข้างหน้านะครับ จะมีโอกาสอีกทีนะครับ ผมก็จะทำชีวิตของผมให้ดีขึ้นนะครับ ก็มาทำสวนกรีดยางไปครับ ทุกคนก็ไม่ได้อยู่ถึง 100 ปีหรอกครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็กลับไปเตรียมตัวใส่บาตรแล้วครับ ตอนนี้ก็ตี 5:48 นะครับ ใกล้จะ 6 โมงแล้วครับ ใกล้จะสว่างแล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวล้างหน้าแปรงฟันใส่บาตรอยู่นะครับ กลับไปคงจะนึ่งข้าวไม่ทัน คงจะซื้อนมเปรี้ยวกับขนมนะครับ ใส่บาตร เพราะว่าตอนเช้าก็มีพระมาบิณฑบาตเยอะนะครับ ทั้งวัดภูผาแอกกับวัดภูหลวงครับ พระอาจารย์บุญมาอยู่ที่ภูผาแอกนะครับ ก็พระอาจารย์สมบัติอยู่ที่วัดภูหลวงนะครับ เพิ่งไปเมื่อตะกี้นี่ครับ พระอาจารย์เพิ่งไปที่วัดนะครับ เดินทางมาจากวัดภูหลวงนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปถามร้านค้าก่อนว่าพระอาจารย์มาบิณฑบาตกี่องค์นะครับ เดี๋ยวจะซื้อขนมนะครับ ไปใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็จะไปซื้อสังฆทานให้พระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์รดให้นะครับ เผื่ออะไรจะดีขึ้นบ้างในจิตใจนี่แหละครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลาครับ เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวของเราเอง เดี๋ยวก็ผิงไฟสักหน่อยก่อน <laughs> ให้ร่างกายอบอุ่นก่อน ผมถือผ้าห่มมาอยู่ <laughs> แต่คงห่มยากครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ก็ลมเริ่มมานะครับ สว่างแล้ว ก็ Wi-Fi ที่บ้านมันสงสัยสายมันขาดหรือโดนตัดนี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายยังไง เดี๋ยวจะถามเขาอยู่ครับ มันลงคลิปไม่ได้ครับ อยู่ที่บ้าน เดี๋ยวจะถามเขาอยู่ว่าจ่ายแบบไหนครับ มันรหัสอะไร เพราะที่บ้านอื่นทำไมถึงมี Wi-Fi อยู่นะครับ ใส่โทรศัพท์ผม มันตัดเน็ตแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันหมดวันไหน โทรศัพท์เครื่องที่ทำคลิปขึ้นไลฟ์เนี่ยนะครับ มันโหลดคลิปทั้งวันนะครับ ต้อง ไปใช้ Wi-Fi บ้านอื่นนะครับ ผมก็ต้องเดินไป จะลงคลิปนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่แรงแล้วครับ เครื่องนี้สงสัยจะ โดนตัดสัญญาณเน็ตแล้ว ก็ขึ้น มาพูดไม่นานหรอกครับทำคลิป ถ่ายชีวิตตัวเองนี่ครับมากรีดยางครับวันนี้ เมื่อวานนี้ก็กรีด ตอนเช้านะครับกลางวัน เดี๋ยวถ้านั้นวันนี้น่าจะไปซื้อสังฆทาน มาให้ พระอาจารย์ท่านทำ น้ำมนต์รถให้นะครับ เดี๋ยวหยอดน้ำกรดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรไปบอกพี่ชาย ให้พาไปซื้อสังฆทานครับ ซื้อของมาถวาย เพราะว่าเมื่อวานนี้ ก็ว่าจะไปแต่ กรีดยาง เพราะว่าเขาจะขายวันจันทร์หน้าครับ จันทร์นี้ เขาไม่ขายครับกลุ่มที่เคยขายนะครับ ขอไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกลับครับ กลับเดี๋ยวจะดับไฟไว้ก็เดี๋ยวมันไหม้สวนยาง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูคลิปให้นะครับ แล้วก็ คลิปเมื่อวานนี้ก็มีคน ส่งสติกเกอร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่กดซุปเปอร์สติกเกอร์ให้นะครับ พอได้เป็นรายได้ ก็ตังค์อยู่ใน YouTube ก็ยังไม่ทันได้หรอกครับ เพราะว่าต้องรออีกเดือน 2 เดือนเขาว่านะครับ เผื่อทาง YouTube จะส่งพิน ส่งอีเมลมาให้กรอกบัตรประชาชนแล้วก็หมายเลขบัญชีเข้านะครับ ก็ทำๆ ไปนะครับ ไม่รู้จะได้กี่บาท <laughs> ก็อยากคุยกับ FC นี่แหละครับ ขอบคุณ FC นะครับ ที่ทั้งให้กำลังใจ ทั้งด่า ทั้งติ ทั้งชม ก็ไม่อยากจะพูดเรื่องเก่าแล้วครับ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปครับ ต้องเดินไปข้างหน้านะครับ เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับ ผมยังมีความหวังอยู่ในใจครับ สักวัน สักวันเราต้องได้สมหวังนะครับ เราก็อดทนเอาครับ ผมจะทำตัวของผมให้ดีที่สุดเลยนะครับ จะกรีดยางก็รับจ้างไปครับ มีใครจ้างก็จ้างไป รับจ้างไปนะครับ หาตังค์เก็บตังค์ไว้ครับ จะเก็บไว้เพื่อลูกนะครับ จะฝากธนาคารไว้ถ้ามีตังค์ แล้วจะฝากเข้าบัญชีให้ลูกเป็นก้อนเลยนะครับ คลิปนี้ขอลงไลฟ์ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจ แล้วก็มีทั้งติ มีทั้งชม มีทั้งด่านะครับ ก็น้อมรับหมดนะครับ สวัสดีครับ